Okay. Uh, all right. Okay. All right.
เออ
Okay.
ด้านนี้มั่งด้านนี้มั่ง
อันนี้
ห้า หกเจ็ดแปด
Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit.
แล้วแว่น เนาะ
แน่นอก
Me get up.
แน่นอกเห รอ
First shot, pimp strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game.
เดี๋ยวครั้ง หน้าจะเปิดแน่นอกให้น้องอิงฟ้า
Nope, nope, y'all can't lock
เต้นเปิด
อ่า
อ่า
me up. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way.
เป็นรายการที่ แบบว่าน่ารัก
Chrome music.
เนาะ
I shed my skin and put my bones into everything I record to it.
อยู่ด้วยกันสาม นางอ่ะ
And yeah, I'm on.
เฮ้ยขาเหรอ
Let that stage light go and
ขาค่ะ เหมือนโต๊ะสนุกเลย
โอเคนั่งดีกว่าเหมือนมากอ่ะ
shine on down. Got that Bob Barker suit game and
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
play over my.
นะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
อ่าไม่ใช่ค่ะ
เออดีดีดีนะคะพบกับนะคะพวกเราสามคนนะคะกับดิฉันนะคะออมนะคะผู้หญิงที่ใกล้สูญพันธุ์เต็มทีแล้วนะคะ
ยังไง ดิฉันเต้เต้กระเทยที่ไม่สวยแต่อร่อยค่
ตอนนี้นะ
อ่
ะ
คะเราอยู่กับแขกรับเชิญนะคะที่
า
น่ารักอ้าว
งี่เง่าที่สุดนะคะ คือเรียกได้ว่าโฆษณาที่ทำเม็ดเงินให้กับประเทศชาติ
อ่า
เก็บตังค์เข้ากระเป๋าไปเลยนะคะเมื่อเจอนางนะ
อ่า
นะคะ
อย่าอย่าจ้างนะคะ
แต่ฮามาก แต่นางคือแบบว่า the next ของซูเปอร์โมเดล
อ่า
นางแบบเลยนะคุณ
นางแบรด
ดูขานางซะก่อนนะ
ใช่
เออ
กับน้องที่น่ารักมากน้องอิงฟ้ามหาเหวค่ะ
เอ อเนี่ยโอเ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนะคะวันนี้นะคะหลังจากที่เออเมื่อวานนะคะครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วอยู่กับน้องอิงฟ้า
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นการคิดคำนะคะคล้องจองนะคะสร้างสโลแกนต่างๆขึ้นมานะคะจนเราแยกไม่ออกว่าอะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือ
อ่า อ่า
ข้อไม่จริงนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาเล่นเกมกัน
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูไง
อ่า
เดี๋ยวนี้น้องอิงฟ้าแนะนำตัวก่อนเอาแบบครั้งที่แล้วอะ
อ่า เอาแบบครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบยาวๆมีสองอัน
ยาวๆแล้วเราจะมาแยกกันว่าอะไรข้อเท็จจริงอะไรที่ไม่จริงแต่หนูเป็นสร้อยอ่ามา
อ่า โอเคได้
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอิงฟ้ามหาเหวค่ะ เป็นผู้หญิงมีไขมันเปลวชอบใช้สบู่เหลวตกเหวทุกคืนค่ะ
คำถามคือ
อ่า คำถามคือ
ความจริงคืออะไร
ความจริงคือใช้สบู่เหลว อ่า
อือฮะ
มหาเหว
ใช่ มหาเหวนี่เป็นฉายาที่ถูกต้องแต่ตกเหวนี่คือถ้าตกนี่คือหนูตายไปแล้ว
ฉายาอ่า
อ๋อ
วิญญาณคงไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
โอเค
เราก็นึกว่าตกมาแล้วเนาะ
อ่า เออ แล้วก็มีมีสองฉายาไง
เออ
มีวุ่นวายอีกน้องอิงสิงต้นโพไงอาทิตย์ที่แล้วอ่า
อะไร เออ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 
เออ
น้องอิงสิงต้นโพไม่ได้เป็นโล เป็นคนโยโย่เพราะยาลดความอ้วน เป็นคนปากช่องค่ะ ชอบกินลองกอง แล้วก็เล่นของไสยศาสตร์เออ
ยาไสยไสยศาสตร์อ่
อย่าง
ควา
า
นี้อะไรอย่างนี้ความจริงคือเป็นคนปากช่อง
มจริงคือ แล้วกินลองกองชอบกินไหม
ชอบกินลองกองนี่หือไม่ เพราะเพราะว่าปากช่องเป็นเมืองน้อยหน่าอ่
<laughs> อ๋
แล้วหนูกินเบนโลหรือ
า
อ
เปล่าคะ
กินเบนโลนี่ไม่เบนโลค่ะอ่า
อ๋ออ้วนเอง
โยโย่ลดความอ้วนนี่เคยกินยาลดน่องขาค่ะแต่ก็ไม่ลดเรื่องจริงแต่
จริงเหรออันนี้เรื่องจริงเหรอ
อ๋อ
ก็ไม่ลด
มามาเลยมาเล่นกันดีกว่าอ่ะ
เอออืม
เออเออ
โอเค อ่ะน้องอิงฟ้าถือไว้อันนี้
ขาวมาก
โอเค
หัวใจสีแดงคือถูกต้องอันนี้คือผิดโอเคไหมคะให้เป็นสัญลักษณ์
อ่าโอเคค่ะ อันนี้ถูก อันนี้ผิด
โอเคอ่ะ
มึงจะยกอะไรก็ได้มึงแล้วมึงก็บอกว่าถูกหรือผิด
ให้น้องอิงฟ้า
แต่นี่ถูกนี่ผิดโอเคไหม
แน่แน่โอเค อ่ะเรามาเริ่มกันนะคะ ให้ใครเดาให้เต้เต้เดาแล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราเป็นคนดำเนินรายการนะคะ
มา
เอาเรื่องของหัวใจดีกว่า
อ่า
พูดมายาว
ไม่ต้องแบบว่าเป็นของจองกันก็ได้
ๆอืม
โอเค
อ่ะ
เออเอออ่ะพูดเป็นเรื่องก็ได้อ่ะ
ใช่ ถ้า ของจ่องมากก็เหนื่อยไปอ่า
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ
เรื่องของความรักใช่ไหม ความรักอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ความรักของมึงอะค่ะอิงฟ้า
ความรักของหนูนะคะโอเค
มึงมีความรักไหม
<laughs> มีค่ะ
มึงเป็นคนนะ
โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ
ต่อมา
โอเคค่ะ ก็เรื่องเรื่องของความรักนะคะก็อิงฟ้ามีอาคนคบหาดูใจอยู่คนนึงอาซึ่งคบกันมาตั้งแต่มสองแล้วจนตอนนี้เข้ามหาวิทยาลัยซึ่งถือว่าเจ็ดปีแล้วที่คบกันมานะคะก็เรียนด้วยกันมาตั้งแต่มัธยมจนตอนนี้อยู่มหาลัยนะคะเป็นคนโคราชค่ะแล้วก็เจอกันนั่นเองนะคะ
อืม
อ่าเราสองคนก็เป็นอ่า ผู้ชายเนี่ยนะคะเขาอายุมากกว่าหนูสี่ปีอ่าเป็นผู้ชายที่
อืม
หน้าตาเขาไม่ได้ดีอะไรมากแต่ว่าเขาเป็นคนสูงโปร่งรูปร่างดีคือต่างจากหนูที่เตี้ยแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นผู้ชายที่คิดมากขี้หึงอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
อืม
อ่าไม่ได้ดูแฟนตัวเองเลยนะคะว่ามันจะควรหึงไหมอ่าไม่ใช่นะ
อืม
อืม
คะแล้วก็เป็น ความรักของหนูนะคะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ คือก็รักกันดีอะค่ะเออก็รักกันมากไปว่าเพราะว่าตั้งแต่มสองแล้วอ่าแต่ว่าก็ถามว่ามีปัญหากันเยอะไหมก็เยอะค่ะเพราะว่าหนูเป็นเด็กทำกิจกรรมปัญหาโลกแตกของความรักของหนูก็คือกิจกรรมเพราะว่าหนูเป็นคนชอบทำกิจกรรมมากและไม่มีเวลาให้อ่าก็ทำให้เกิดปากเสียงทะเลาะกันว่าอ่าไม่มีเวลาให้นะทำกิจกรรมมากไปหรือเปล่าไม่เคยสนใจอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเรียนนิเทศเหมือนกันแต่ว่าคนละที่อ่าแฟนหนูเรียนนิเทศโฆษณาหนูเรียนนิเทศอยู่มหาสารคามอ่าอีกคนหนึ่งเรียนราชภัฏนะคะนั่นเองก็ครอบครัวครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็รู้รู้ว่าคบกันรู้ว่าคบกันค่ะรู้ว่าคบกันรู้ว่าคบกันตั้งแต่มสองค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนบอกว่าจะไปไหนมาไหนให้มาที่บ้านอย่าอย่าชวนกันออกไปข้างนอกให้คนอื่นเขาเป็นที่ปากของคนอื่นเขาอ่าจะมีอะไรให้เข้ามาที่บ้านให้เห็นเลยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เขาไม่ได้เป็นคนรวยอะไรนะคะแต่เป็นคนที่สู้ชีวิต
อืม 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 อืมดีแล้ว อืม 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 อืม
เหมือนกับว่าเออเหมือนแบบการที่โดนคนดูถูกมากๆอ่ะมันทำให้เขามีพลังที่จะสู้แล้วก็ยิ่งเขารู้ว่าอิงฟ้าเป็นคนชอบทำกิจกรรมเด่นเออเหมือนเหมือนเหมือนคนที่แบบว่าอ่าชอบทำกิจกรรมเก่งในเรื่องนี้
อืม อืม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 
เขาก็จะพยายามเหมือนแบบว่าบางทีเขาก็คิดมากว่าเอ้ยเขาไม่เหมาะกับอิงฟ้าหรือเปล่า
อ๋อเขาเรียบร้อยไหม
อ่าอิง เขาเป็นคนเขาเป็นคนก็ไม่ไม่เชิงเรียบร้อยนะคะเป็นผู้ชายแบบกวนๆอ่าชอบเล่นดนตรีเล่นดนตรีศิลปะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกหนูก็ถามว่าทำไมถึงไม่ไปเรียนดนตรีไม่ไปเรียนศิลปะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเรียนเขาไม่อยากไปทางด้านนั้นก็เลยมาเรียนนิเทศพูดง่ายๆคือตามหนูมา
อืม อืม อืมอืมอืม อืม
อื
จริงๆเพราะว่าแต่ว่าพี่เขาเนี่ยจะเรียนอ่าเรียนช้ากว่าหนูหน่อยเพราะว่าตอน
ม
อ้าวเขาอายุมากกว่าหนูไม่ใช่เหรอสี่ปีไม่ใช่เหรอ
ใช่ อายุมากกว่าหนูใช่แต่ว่าเรียนช้ากว่าหนูคือ ตอนอยู่มสามมาเรียนซ้ำอ่าเรียนซ้ำ
แปดรอบ
เรียนไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
เยอะไป
อ๋อโอเค
เยอะไปคือคือมีปัญหากับอาจารย์นักดนตรีด้วยกันใน
แก่พอดี
อ
โรงเรียนตอนมต้น
ื
ก็เลยเป็นเหตุให้แกไม่อยากไม่ชอบดนตรีอีกเลย
ม
เพราะว่า
อืม
เออมีปัญหาตรงนี้ก็เลยทำให้แบบเรียนซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าพี่เขาเนี่ยไม่ไม่มาเรียนซ้ำชั้นก็ไม่เจออิงฟ้าเออ
อืม อืม
อื
เพราะว่าพี่เขามามา
ม
นี่ซ้ำจนเจอกันเลยเหรอ
เจอกัน ใช่
สี่ปีอะนะคุณ
ประมาณนั้นพี่คือไม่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 คือยังไงมาเรียนมาเรียนต่อมสามที่โรงเรียนหนูตอนนั้นโรงเรียนหนูเป็นมต้นอ่าแล้วหนูอยู่มสองเป็นกำลังใสๆน่ารักแล้วพี่เขาเข้ามาใหม่อยู่มสาม
ตายแล้ว อ่า อืม อืม อ่า
อ่าแล้วทีนี้ มาปุ๊บแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพี่เขาปลื้มเราอยู่แล้วเออ
อืมอุ้ยตายแล้วสวยเลือกได้จัง
อืมเก๋เนาะ
ใช่เหมือนเหมือน
เลยอ่ะ
เก๋เนาะเก๋เนาะ
สวยลุกได้ตอนนั้นหนูแบลแบลไงเออเด็กมต้นแล้วทีนี้ปุ๊บ
เออ
แล้วปรากฏว่าพอหนูมารู้ว่าพี่เขาอะคือปลื้มหนูตั้งแต่ที่แรกคือแต่ก่อนก่อนหน้านั้นอะโรงเรียนแกจะเป็นโรงเรียนที่จัดนิทรรศการอ่าแล้ว
อืม
อืม
แล้วหนูอะก็ไปแข่งประกวดร้องเพลงเออแล้วพี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่
อืมอืม
ร้องเพลงอะไรโชว์เลย
ร้องร้องเพลงแบบอะไรนะตอนนั้นสมัยนั้นสะใภ้นายกเออ
อ่า ห้าสี่สามสอง
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสะใภ้นายก
อ่าอ่า
ในฝันแม่มันช่างตลกเขาฝันว่าคุณโอ๊กมาขอแต่งงานอ่ะร้องผิดท่อน
<laughs>
<laughs> นานแล้วประมาณนี้ก็แข่งสองปี
อืม
แล้วก็ตอนนั้นแล้วอีกปีนึงก็แบบเริ่มโตขึ้นก็ไปแข่งเราก็ไม่รู้ว่าพี่
อืม
อื
เขาแอบมองเราตลอดเออ
อ
ม
แล้วเขาก็แบบมอง
ืม
รู้เลยนะสมัยใครนั้นใครเป็นนายกนะคะเออ
ดู ใช่ เออใช่ <laughs> ใช่ค่ะใช่ตอนนั้นก็แบบเพลงหนูไม่ได้ตั้งใจดำอีกปีนึงเออ
ห้าหกเจ็ดแปด
หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจด
เฮ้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 
ำหนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจด
เพราะเนาะ เฮ้
ำดำตามแม่แม่พาดำเอออะไรประมาณ
เฮ้ นี่ครบรถเลย
เออ
นี้อ่
นะร้องเพลงก็เพราะ
เอ
า
มากเลยนะคุณอ่ะ
อเนาะเนาะ
ใช่
ต่อชีวิตต่อ
เนาะ
โอเคพอปึ๊บทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าพี่ปลื้มเราอ่าแล้วเราเพิ่งมารู้ทีหลังพี่ก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าพี่ยืนมองน้องทุกปีเลยนะ
อ่า
เวลาน้องมาแข่งร้องเพลงเออ
ฉันยืนรอพี่ที่โป๊ะทุกครั้งเลยนะ
อ่า
<laughs> อย่างนั้นเลยมะ
<laughs> อย่างนั้นเลยแล้วแบบว่าพี่เขาก็พูดกับเพื่อนสมมติว่าแบบพูดค่ะเนี่ยชอบน้องคนนี้ว่ะเออดูแบบเอออวบอวบน่ารักเออแล้วทีนี้เพื่อนคนข้างๆเลยพูดว่ามึงชอบอะไรแบบนี้เหรอ
อืม โอ้ย
<laughs> คือแบบตอนนั้นหนู
<laughs> ทำไมอ่ะ
หนูแบบหนูตลกมาก
ใจร้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือคือคงด้วยแบบว่าสเปคของเพื่อนเขาก็จะชอบผู้หญิงสวยๆหุ่นดีๆน่ารักอะไรเงี้ยตอนนั้นกูแบบกระปุกลุกกระปุกลุกไงแล้วแบบเต้นแบบเด็กท่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนั้นสูงเท่าไหร่
อย่าเรียกว่าความสูงเลยพี่
<laughs>
<laughs> อย่าเรียกว่าความสูงเลยจริง ๆ ค่ะ
ยังไง
อ่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บพี่เขาก็เข้ามาเรียนอ่ะแล้วทีนี้ก็
มาเรียอ๋อมาเรียนมาเรียน
มาเรียนมาเรียนมาเรียนไม่มาเรียน <laughs> แล้วมีเพื่อนแล้วมันแบบเหมือนจุดใต้ตำตอแล้วมันมีเพื่อนหนูเป็นอ่าเป็นตุ๊ดใสๆ
อ่
ที่แบบว่าแอบแอบปลื้มพี่เขาในช่วงนั้น้อ่า
โอ
อ๋อ
แอบปลื้มคนที่เป็นแฟนหนูปัจจุบันเนี้ย
ว่ามึง
เออ
เออ
จริงทั้งหมดแล้วมึงเอาอีนี่คืนมาแล้วมึงก็เล่าต่อ
<laughs> จริงทั้งหมดเลยใช่ไหม
อ่ะต่อต่อต่อ
อ่ะอ่ะสนุกเหรอ
สนุกชอบชอบ
อ่า
<laughs> โอเค
ฟัง
อ่าอ่า
อ่ะแล้วพอที่เพื่อนหนูอะมันเป็นเออเป็นตุ๊ดเออนางก็แบบว่าชอบปลื้มพี่คนนี้นะ
อืม
อืม
เออฉันปลื้มพี่คนนี้อยู่อะไรเงี้ยตอนนั้นหนูไม่รู้แล้วหนูก็เล่นสงกรานต์แบบสนุกสนานไปแล้วแบบพี่คีก็เออ
โกรธมา สงกรานต์เดี๋ยวนะสงกรานต์นี่ขึ้นหลังกระบะหรือหลังมอไซค์
หลังกระบะค่ะหลังกระบะ
อุ้ยตาย
อุ้ย
แล้วเพื่อนก็พากันกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหนูก็กรี๊ดใครวะกรี๊ดใครวะอะไรเงี้ย
มอไซค์ไม่มัน
อืมอืม
คือช่วงใกล้กำลังจะเปิดเทอมพอเปิดเทอมมาปุ๊บเห็นพี่เขาปุ๊บก็แบบเฉยๆ
อ่า อุ้ยตายสวยเลือกได้เฉย
เออ เออแบบไม่รู้ไงว่าเขามายัง
อาจจะไม่ใช่
ๆตาย
ไง
สเปคไง
แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เออ
เออ
ทำเป็นเฉยๆแต่ความจริงน่ะอยาก
อืม อ่ะ <laughs> อันนี้หล่อนหลอก
แห
เออ
หล่อน
ม
หลอก
หลอก
เห็นเงียบๆอย่างนี้
หลอกหลอกหลอกเออหลอกแล้วหนึ่งอ่ะทีนี้ปุ๊บก็แบบว่าพี่เขาน่ะก็ตามหาจีบเราแต
อืม
อืม
่จ้า ไปจีบคนผิด ไปจีบลูกครู
ทำไมอ่ะ
ซึ่งแบบมันขาวๆอวบๆเหมือนหนูไง แล้วก็ไปจีบลูก
อ๋อ
นี่จำผิดถึงขนาด
ครู
บ้าแล้วทำไมจีบ
จำผิดคนเลยเหรอ
จำผิด
ผิดเขาสายตาสั้นหรอ
ใช่หนูก็ไม่เข้าใจจนเพื่อน
เฮ้ยมันจะผิดได้ยังไง
ใช่
เออมันจีบผิดได้ไงวะ
อะ
คงแบบว่าตอนนั้นราศีหนูหม่นมั้ง <laughs> ยังไงไม่รู้
หรือว่าแบบเฮ้ยชอบสไตล์นี้แล้วไปเห็นลูก
เออตลกเนาะ
เออแล้วแบบพอ
เออ
เดี๋ยวมันจีบผิดมันเป็นไปมันไม่เคยมีใคร
ทีนี้ อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่น
จีบผิดปะ
จริง
เกมกันอยู่เราเล่นเกมกันอยู่อ่าอ่า
เดี๋ยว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 เครียดอยากรู้ทำไมจีบผิด
ๆเออ อยากคือแบบว่าประมาณว่าคงแบบพี่เขาคงเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วมันนานมันประมาณปีหนึ่งแล้วอะที่เขาเห็นเรา
อ๋อคือเห็นตอนร้องเพลงแล้วก็ผ่านไปถึงช่วงสงกรานต์อะไรใช่ไหม
เออ ใช่ร้องเพลงแล้วก็ผ่านไปใช่ช่วงหนึ่งประมาณนี้แล้วก็ค่อยกลับมาเห็นเราอีก เขาก็เลยแบบจำเราไม่ได้
อืม โถคุณพระ
อ่าไปจีบลูกครูจนแบบตอนนั้นก็ไม่รู้ พอทีนี้เพื่อนก็เลยมาบอกว่ามึงจะบ้าเหรอคนเนี้ยไม่ใช่น้องอิงนะ
อ้าว
เออ แล้วบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยน้องอิง แล้วหนูก็แบบเป็นเหมือนภาพ slow เดินผ่าน <laughs> สวยเนาะสวยเนาะแล้วดูสวย
อ๋อสว
เออแบบว่าเดิน
ย
เกลียดจริง
ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาบอกเออน้องอิงเขาก็ยิ้มเออแต่แบบว่าหนูก็ชมกันคนอะไรวะแม่งไม่หน้าดำจังเลยอะไรเงี้ย
เออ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 
คือตอนนั้นพี่เขาเป็นแบบนักดนตรีไง แล้วเพิ่งเป็นเหมือนพวกจ็อกกี้ขี่ม้า
โอ้โอ้
แล้วก็แบบผมก็เลยแบบอะไรอะสีสีตรงปลายๆแบบว่าไงแบบเหมือนแบบไทยบ้านแล้วก็แบบหน้าดำๆเลยเออหนูแบบแล้วเพื่อน
แก เฮ้ยแต่คนกรุงเทพอะไม่รู้นะว่าคำว่าไทยบ้านคืออะไร
โอ๊ ย
อ๋อ
เ
แกถ้ามาอย่างนั้น
ไทย
ออ
มาปะแป้งฉันสงกรานต์ฉันเดินหนีนะ
เออ <laughs> คือแล้วแบบว่าเพื่อนหนูก็บอกว่าเฮ้ยนี่พี่คิมเหรออีตุ๊ดที่มันปลื้มอ่ะเออมาบอกว่าเฮ้ยนี่พี่คิมเหรอเอ้าหลุดชื่อจนได้แล้วอารู้ก็รู้ไปเลยค่ะ
เออเอออีตัวนั้นอ่ะ
เออเพื่อน <laughs>
อืมอ้าว สรุป
เออมันจะได้
สรุปแฟนชื่อคิมนะคะ
เออ
อ่ะขอบคุณพี่คิมเลยค่ะ
อ่าขอบคุณพี่คิมค่ะ ขอบคุณพี่คิมชอบใส่ซิม <laughs> ชอบกินสลิมยายติ๋มอ่า
อ่ะ
อ่ะโอเค
<laughs> ไม่ใช่
ต่อ
อ่ะต่อ
อ่ะพี่คิมทำไมต่อต่อสนุกดี
เออปุ๊บ แล้วเพื่อนเพื่อนหนูที่เป็นตุ๊ดก็บอกว่า
ค่ะ
เฮ้ยทำไมพี่คิมเป็นแบบนี้อะมึงอะไรเงี้ย คือตอนนั้น
ทำไมพี่คิมชอบอะไรเหี้ยอย่างเงี้ย
เออ หนูก็เลยถามว่า
งง
หนูก็เลยไปถามว่า เออ แต่ก่อนพี่คิมเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออเออเออนี่เริ่มสืบจากเพื่อนแล้ว
เพราะ ใช่เริ่มสืบจากเพื่อนบอกว่า ตอนนั้นกูปลื้มมากคือพี่เขาอะ
กูอ่ะเริ่มเป็นกูแล้วนะคะเริ่มมึงกูแล้วนะคะ
หน้า เออแล้วเอาไงพูดมาพอพูดมาพอดีกว่า คือตอนนั้นอะปลื้มเออปลื้ม
inner มา
เออเออเออ
มากแบบว่าพี่ก็แบบว่าหน้าเรียวๆคมๆดูไทยๆเออดู
เออ
อืม
ดูไทยๆแบบว่าก็ไม่ได้ขาวจั๊วอะไรหรอกแต่ว่าก็ดูดี
อ่า
ทีนี้ ก็แบบว่ากลับมาแล้วทำไมแบบแลดูเป็นดำปีๆเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ทีนี้พี่เขาก็เริ่มมาจีบเราอ่า
เริ่มยังไง
พี่เขาเริ่ม
ซื้อของมาให้หรือว่าเดินเข้ามาทักยังไง
จะเป็นน่าจะเป็นแบบมองใช้สายตา
อุ้ยตายแล้วคุณพระ
อื
เออใช้สายตาแบบมองเราว่าเออชอบนะ
ม มองไงคะหัวจรดเท้าหรือว่ายังไง
มองอย่างนี้หรือเปล่าเดินผ่านแล้วเปิดกระโปรงมองเปล่า
อ่าไม่อันนั้นก็หนักเกิน
บ้าเหรอ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไป
มองไงคะหัวจรดเท้าหรือมองยังไง
ใช่มองงี้ค่ะ
อ่
<laughs>
หนูก็เลยหยิบขีวดฟาดหัว
าด
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
แล้วทีนี้ก็แบบมองแล้วเขาก็เริ่มจีบน้องอิงน้องอิงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วไปไปมาๆก็ไปตกหลุมรักเขาได้ยังไงก็
เออเออ
โอ้
ไม่รู้เออ มันเหมือนแบบมันเหมือนแบบเป็นเสน่ห์คือเขาเหมือนเหมือนเหมือนภายนอกเขาเหมือนจะไม่ดูแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ยังไงก็ไม่รู้ว่าเหมือน
ย อืม
ซึ่งวันนี้ทำมันทำเขาเนี่ยทำให้หนูรู้ว่าเสน่ห์ของตัวเองเป็นยังไงเออก็คือชอบผู้ชายที่
อืม
อืม
อ่าสูงเออสูงหุ่นดี
สูงกว่าเรา
แต่ผิวคล้ำแบบผิวคล้ำเข้มๆคมๆ
อื
อืม
ชอบแบบนี้อืม
ม
เคยทะเลาะกันบ้างไหม
เป็นงั้นไป เยอะเวอร์เฟอร์บี้
ยังไงคะคุณน้อง
ค่ะพี่ก็แบบว่า
ปกติป้าคนเป็นแฟนกันก็ต้องทะเลาะอ่ะ
ไม่อยากรู้ว่าทะเลาะกันยังไงแต่ว่าที่ที่สำคัญคือคุณคืนดีกันยังไงคุณทะเลาะกันเรื่องอะไรก่อน
อ่า ก็คือทะเลาะก็อย่างที่หนูเคยบอกคือเรื่องกิจกรรมใช่คือทำ
เรื่องกิจกรรม
อ
เยอะแล้วก็แบืบว่า
ม
เออไม่มีเวลาให้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าบางทีหนูก็เครียดหนูก็หนักบางทีก็แบบว่าไม่อยากจะคุยด้วยเลยอะหนูแบบเงียบนิ่งบางทีอยากหนีหนีไปเพราะว่า
อุ้ย นี่กิจกรรมกับแฟนเลือกใคร
หนู ใช่กิจกรรมกับแฟนคือตอนนั้นอะคือยังไงหนูแบบพูดตรงๆเลยนะว่าหนูอะชอบทำกิจกรรมมากคือทิ้งไม่ได้แล้วก็ต้องมาค่อยปรับความเข้าใจกับเขาอืมคือจะเป็นแบบว่า
อืม
ค่อยๆบอกซึ่งเขาก็เริ่มปรับตัวเข้าใจกับเราแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่จะเลิกกันหลายครั้งเพราะว่าหนูเคยบอกเขาว่ารับได้ไหมเพราะอิงเป็นคนแบบนี้ชอบทำกิจกรรมอย่างนี้
อืม
อืม
อย่างนี้จะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องปรับหากันนะอะไรเงี้ยซึ่งหนู
อืม
อืม
สงสารเขาบางทีหนูร้องไห้เพราะว่าสงสาร
โอ้
อืม
สงสารที่ทำไมผู้ชายคนหนึ่งเอาหนูโป๊เนาะ
หนูโปลูกหนูโปลูกเออหนูโปนะลูก
ว่าหนู โอเค
<laughs> อ่าโอ
อ่ะ
เก็บเก็บน่องเก็บ
เค
สงสงสารสงสารผู้ชายคนหนึ่งที่ทำไมถึงจะต้องมาทนกับเราที่บางทีบ้ากิจกรรมเกินไปจนไม่มีเวลาให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่ง
น่องเก็บน่อง อืม อืมอื ม
ไปไปมาๆเขาก็เข้าใจแล้วก็อ่าอยู่ด้วยกันได้คุยด้วยกันได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม เป็นความรู้สึกที่น้องอิงรู้สึกว่าเขาให้เรามากกว่าที่เราให้เขาอ่ะ
ใช่แล้ว
แล้วมันมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักที่แบบเราควรจะเท่าเทียมกันอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ค่ะค่ะน่าน่าประมาณนั้นอะไรเงี้ยคือ
อุ้ย แล้วคุณปรับยังไง
ปรับก็คือวิธีการคือว่า
เป็นตัวเองแล้วเขาก็มาเอง
ใช่แล้วว่าแล้วกลายเป็นว่าเวลาเวลาหนูมีปัญหาเออเวลาหนูมีปัญหากลายเป็นว่าเขามาปลอบเรา
ดีค่ะดี อ่า อ่
อืม
คือหนูเคยท้อมากแล้วก็นั่งร้องไห้ร้องไห้แบบร้องไห้สุดๆว่าแบบมันรู้สึกท้อแท้รู้สึกไม่มีความสุขอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าปลอบใจเรากลายเป็น
า อ่า อ่า อืม อืม
อืม
ปลอบใจเราและเข้าใจเราไปโดยปริยายเลยมันก็เลยแบบว่าโอเคมีคนที่เข้าใจมันก็เลยอยู่ได้
อืม อืม
อืม
ด้วยกันมาตลอดถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นี่หล่อนพูดมันจะแต่งงานกันในปีสองปีเนอะอุ้ยแต่ฉัน
วันนี้เออเนาะ
ลืมลืมไปว่าเล่นเกมใช่ไหมคะลูก
เออลืม
ไม่ต้องไม่
เราก็เลย
ไปเลย
เล่นแล้วไม่เล่นไม่อยาก
ไม่ได้มี fact สรุป
เออ
เล่นเกมแล้วอ่ะ
คือเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สร้างเป็นเรื่องจริงหมด
ใช่มันเป็น เป็นเรื่อง
อุ้ยแต่มัน
เลย
จริง
จริงจริงแต่สนุกฟังแล้วสนุก
หนูหนูอันนี้ไม่เป็นเออหนูอันนี้ไม่เป็นจริงอ่ะคือแบบว่ามันเป็นเล่าถ้าให้เล่าหนูเล่าได้
อืม
ยาวเออชอบ
เลยใช่
เออเออ
มาก
ยาวยาวไปเลยเรื่องความรัก
แล้วตอนนี้อ่ะหนูกำลังจะเป็นซุปตาร์นะเขาหนูคงจะไม่มีเวลาให้เขามากกว่าเดิมแหละเออ
อืม ใช่ <laughs> แลดูดีอ่ะ
คัดตัวเองเฉยเลยนะคะคนเรา
คือใช่พี่พี่รู้ไหมว่า พอแบบหนูเริ่มก้าวเข้ามาปุ๊บหนูเคยนั่งแบบ
อืม
มันเป็นแบบอารมณ์ที่แบบอยู่คนเดียวนิ่งๆแล้วคิดมาก
อืม
คิดแบบ
ฟุ้งนะ
คิดใช่ฟุ้งจนแบบบางทีว่าเออเลิกกันดีไหมวะสงสาร
อืม
อุ้ย
เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีคนพูดบอกเราว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอิงเออ คือเขาอะต้องสนับสนุนเราเขาคือเจ็ดปีแปดปีที่ผ่านมาเขายังเข้าใจเราได้เลยแล้วทำไมแกแค่ก้าวเข้ามา
อืม
แค่นี้แกคิดมากอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าหนูเคยคือเรื่องความรักหนูบางทีหนูก็เคยแบบ เคยทำผิดกับเขานะเออเคยแบบว่าเหมือนนอกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยคนสุดท้ายคน
อืม อุ้ยหล่อนนอกใจด้วยเหรอ
เออเคย
มึงไม่เจียมตัวเองเลยอิงฟ้า
ไม่เจียมไม่เจียม body เลย แล้วเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกผิด
อิงฟ้านอกใจ
แล้วแล้วแล้วเขา
โอ้โ
เขารู้ไหม
เออ
ห
อ่ะเขารู้ไหม
รู้แล้วหนูรู้สึกรู้สึกผิดมากแล้วมันทำให้หนูรู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ยคือคนจริงละ
เห็นไหม
ใช่มันทำให้เรารู้ว่าคนเนี้ยคือคนจริง
แล้วแล้วหนูหนูหนูเลิกกับคนที่เป็นกิ๊กหนูยังไงคะ
ก็บอกว่าไปเถอะเออไม่ใช่
แม่ ดี ไอ วาย นะครับปรับใช้กับชีวิต
เออ
do it yourself นะคะ
ใช่
นะคะ
เออ
อ่าต่อค่ะ
เออ
ก็คือก็คือว่าพอมันเป็นบทพิสูจน์เองอะว่าคนที่เข้ามามันไม่จริงใจกับเรา
อืม
ใช่ มันแค่เข้ามาแบบอยากเล่นเล่นหลอกหลอก
นานไหมคะตอนที่มีกิ๊กตอนนั้นนะคะกว่าจะเลิกกันกับกิ๊ก
แค่สักพักสักพักหนึ่งค่ะ พอรู้ว่า
ถึงเดือนไหมลูกหรือยังไง
คือมันเป็นประมาณว่าเขาก็สนิทกับแม่เราแล้วสนิทกับพ่อกับ
ค่ะ
อืม
แม่เราแล้ว แล้วเป็นแบบว่าเราก็เลิกกับเขาแต่เขาก็มาบ้านเราเราก็เห็นเขาเออ
อ๋อ
อืม
เราเห็นเขาแล้วก็ เออไม่ได้แล้วอ่ะคนคนที่เราคบอยู่มันไม่ใช่ก็ต้องแบบเออกลับมาคบกันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
อื ม แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนคุณน้องเรียนจบหรือยัง
ตอนนี้อยู่ที่ ตอนนี้ยังเรียนไม่จบค่ะ ก็คือกำลังเรียนอยู่มหาลัยเหมือนกันอ่า
อืมที่เดียวกันปะคนละที่
อืม
คนละที่คือหนูเรียนมมสใช่ป่ะแต่ว่าเขาเรียน
อ่า
อืม
ราชภัฏ
อ
แถวนั้นไหมใกืล้ๆกัน
ม
ค่ายใกล้ๆกัน
อืม
ก็ก็คือคุยกันน่ะก็คือยังยังสนิทสนิทกันบ้านอยู่โคราชใช่ไหมแต่เรียนสารคามปะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
แล้ว
อืม
ใช่
แล้วคือที่สารคามนี่คือพัก
พักแบบว่าเป็นบ้านเป็นอยู่เป็นหมู่บ้าน
อืม
อืม
อืมอยู่เป็นหมู่บ้านแล้วก็พัก
อื
ก็มีคนอยู่เยอะมากมาย
ม
ใช่อยู่
มีเพื่อนๆอยู่กับเพื่อนปะหรืออยู่กับญาติ
ใช่ อยู่กับเพื่อนค่ะอะไรเงี้ยแบบอะไรเป็นเป็นบ้านแบบเออเป็นบ้านห้องห้องอะไรเงี้ย
อุ้ยตายเลิศเนาะ อยู่กันหลายๆคน
อ
ใช่อยู่กันหลายคนื
อย่างเงี้ย
ม
ทำอะไรกินด้วยกัน
เป็นของมหาลัยไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่มีหอนอกหอในอ่า
แถวแถวนั้นอืมอันนี้เป็นหอนอก
ใช่ใช่หอนอกใช่ตอนนั้นอยู่หอในคือ
อุ้ยเลิศอ่ะ
<laughs> ก็เหมือนพี่อารมณ์หออ่ะเออคือมัน
อืม
โอ้
ถูกก็จริงคือเทอมละแค่สี่พันบาทแต่ว่า
ย
<laughs> เปิดน้ำมาทีนึง <laughs> แดงแจ๋อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไม่ไหว
<laughs> ไม่ฉันไม่มีอย่างนั้น
เออ ล้างหน้าเราสิวขึ้นหน้าอย่างเงี้ยค่ะพี่คือแบบตอนนั้นเอสกำลังดัง
<laughs>
เปิดก๊อกมานี่นึกว่าแต่แบบ
เอ๊ะไหนอ่ะ
เอส เอส เครื่องดื่มเออแบบพวกเครื่องดื่มน้ำอะไรเงี้ยเปิดก๊อกมาแบบแทบจะกอกแบบว่าเราใส่ขวดแล้วเหมือนเลยอ่ะพี่
อ๋ออ่าอ่า
คือมันแบบน้ำหอในมันเข้มมากอ่ะเออ
<laughs> ว้าย
แล้วทะเลาะกับป้าแม่บ้าน
นี่แรง
<laughs>
<laughs> ห้าสุดทะเลาะกับป้าแม่บ้านเนี่ยแหละ
ทำไมทำไมทำไม
ยังไง
คือแบบว่าเขาอ่ะไม่ให้กวาดผมอ่ะออกไปหน้าห้องเอ
ออกนอกห้องเออ
อ
โอ้ยโดนเหมือนกันเลยไอ้ยังไงตา
<laughs> ไม่ให้กวาดกวาด เออมามาเรื่องนี้ได้ไงเออสนุก
เออเออเออชอบชอบชอบเอาสนุก
<laughs> เออไม่ให้กวาดออกนอกห้อง เออ แล้วทีนี้แบบหนูก็แบบกวาดออกไปไว้เออเดี๋ยวก็เก็บมันจะไม่เก็บไงแล้วทีนี้
<laughs> แต่อีกห้าวันค่อยเก็บอย่างงี้ป่ะ
เออ ประมาณนั้น
แล้วป้าว่าไงบ้าง
คือ แล้วทีนี้ปุ๊บหนูก็นั่งกินข้าวเออแล้วแบบว่าคือป้าพูดดีๆก็ได้เออป้าก็บอกหนูว่า
เออชอบเหวี่ยงเครียดอะไร
หนูคะ มาเก็บเออเก็บกวาดหน่อยค่ะมาถึงใส่ภาษาอีสานเลยค่ะ โอ๊ยผู้ใดนี่คือมากวาดเสกผมเสกหยังอยู่หน้าห้องเฮ้ย
เออเออ
ว่าหูเครื่องตียังวางสี่ไปโลดเลยค่ะเออ
เออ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 แล้วหนูว่าไง
หนูเลยว่าหนูเลยว่าโอ๊ยพูดดีๆก็ได้ค่ะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ดิฉันนะคะพูดดีๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบแกก็บอกว่า
อ่า อ่าแล้วมันว่าไงอ่ะว่าไง
ทำไมมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแม่บ้าน
โอ๊ย เออเออ
เอา
ปัก
เอาภาษาอีสาน
แล้วเอาแล้ว
แม่บ้านปักจัดมาเอออะไรภาษาอีสานใช่ไหมคือแบบเป็นคน
สิ ทำไมมีอะไรภาษาอีสานเร็วๆฉันอยาก
ภาษาอีสานเออ
ต้องการซาวเทคอย่างนั้นอะ
ซาวแท็กประมาณนั้นอะบอกว่า ผู้ใดเครื่องมากวาดโอ๊ยสะดุด <laughs> คือแบบว่า มันเป็นหนูเป็นคนโคราชที่พูดกลางแล้วไปพูดอีสาน
เออเอาเอาโอ้ฉันชอบฉันชอบเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออเป็นคนโคราช
เออ
ผู้ใหญ่สะดุดอ่ะยังไงต่อ
เออ
เร็ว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 ฉันฟังอยู่
เออแบบว่าเออ แบบแกก็โวยวายโอ๊ยไผมากวาดอีหยังอยู่หน้าห้องจังสี่เหรอเสกฝุ่นเสกผมบอกแล้วว่าแมนตี้ว่าอย่ามากวาดอย่ามากวาดอย่ามองนี่
อ่ะ
เออหนูก็โมโหจ้าหนูก็โมโหหลายบัดนี้เออเอาเข้ามาว่าจังสี่คะพูดดีๆว่าเป็นติคะว่าเป็นพ่อว่าเป็นแม่ติคะเออ
อ่ะ อ่ะ เออ แล้วเขาว่าไงต่อ
มาบอกเฮ็ดยังเขาก็เลยเขาก็เงียบว่ะพี่เออพอบอกพอพอบอกว่าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเออยายแกก็เงียบแต่แกก็วีนอยู่นั่นแหละเออวี
เออ เออ ทำไม
ไม่แล้ววันบางทีจะวินพูดอยู่คนเดียวเคยเจอไหมเป็นแม่บ้านแบบพูดอยู่
นคนอื่นไปทั่ว ใช่
โมโหโดนอะไรแล้ว
คนเดียวอ่ะ
เออ
แม่งด่าคนเดียวทั้งซอยอ่ะ
เออ
เออ
จัดอีหยัง
เงี้ย
นี่นี่นี่
<laughs> อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
จัดอีหยัง
แปลว่าอะไร
แปลว่า
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรเออ
เออ
เออ
สะเอิบ
<laughs> ด่ากูหรือเปล่าอิงฟ้า
ไม่ ไม่ด่าด่าป้า
inner มึงแรงมากเลยอ่ะ
ด่าป้าด่าป้าเออ
เอาด่า
เคยเคยเจออย่างนี้กับเต้เต้จำได้ไหมประมาณปีหนึ่งปีสอง
ด่าป้า เออ
ทำไม
ไปเดินตลาดนัดแล้วแบบคือคือฉันกับเต้เต้เป็นคนที่จะ friendly กับแม่ค้า
อ่า
เออคืออารมณ์ว่าแม่เขารู้จักทั้งตลาดน่ะ
แล้วคือไปซื้อ เออแล้วคือไปซื้อซูชิร้านหนึ่งแล้วอีแบบอีป้าข้างๆก็เหมือนกับว่าเราไม่ไป
อ่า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 
ขายขายนั้น
ซื้อ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
เออแล้วเราไม่ซื้อ
เออเคยกินเคย
เออ
ของนางแล้วเราก็ไปซื้อซูชิแล้วก็พี่ขายอย่างงู้นอย่างนี้แล้วนางเนี่ยก็ไม่คิดว่าฉัน
กิน
เป็นคนอีสาน
เนี่ย เป็นคนอีสานด้วยความที่ที่ฉันเป็นลูกครึ่งจีนมีเชื้อสายจีนไงคนก็เลยจะแบบว่าไม่รู้ว่าเออเนี่ยเป็น
อ๋อ
อืม
เออ ก็ด่าฉันไม่รู้ด่าด่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ด่าเป็นภาษาอีสาน
อ่า
ด่าเป็นภาษาอีสานน่ะแล้วคือฉันฟังออก
ค่ะ เ
เออ
แล้วคืออีเต้อีเต้รู้แล้วเต้เต้
ออ
จำได้จำได้ตอนนี้จำได้แต่จำไม่ได้ว่าด่าว่าอะไร
รู้ว่า
อ่า
เออแล้วก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเตะปากเด้เว้
<laughs>
อ
<laughs> เตะปาก
เงียบเลยจ้าเงียบ
เงียบเลย
เดี๋ยวกูเตะปาก
เลยจ้าคือพูดเล่นๆกับเพื่อนนี่แหละพูดอารมณ์แบบว่าโอ๊ยสูเป็นจะสร้างแท้อะไรอย่างเงี้ย
จ้า อ่า เออ
เออ
เออคนอีสานนี่แหละฟังบ่ออกตีอะไร
เอ
อ่
อย่างเงี้ย
อ
า
มันเป็นอะไรที่แบบศูนย์ค่ะ <laughs> กู
เออ เออไอ้บ้า
<laughs>
ศูนย์ค่ะ
เออเฮ้ยแต่ศูนย์นี่เป็นภาษาเหมือนจะลาวป่ะ
ใช่ ใช่ ใช่เหมือนออกลาวด้วยอะไรเงี้ยอันอัน
อันอัน อันถ้าเป็นถ้า
อัน
ถ้าเป็นอีสานสิบอกว่าเครียด
ใช่ เออ อ่าเครียด
เครียด เครียดแต่ถ้าแบบว่าภาษาลาวแบบศูนย์ก็คือแบบเออ
อ่าใช่ใช่
คือเครียดจนแบบแม่งศูนย์
ภาษาอีสาน
อืมเออ
เลยเหรอ
คือคือเครียดภาษากลางคือเครียดอะแต่
<laughs> กูงงอะ
เออเครียด
แต่ถ้าสมมติว่าแบบเครียดเครียดอีสานอะคือโกรธเว้ยคือเครียดเครียดจะไม่ใช่แบบ
เออเออ
stress
อ๋อคือเครียดแบบแม่งโมโหแล้วเนี่ยกูไม่ไหวแล้วเนี่ยคือกูเครียดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออเออเออใช่คือแบบสมมติว่าแบบสมมติว่าพี่อะโกรธโกรธโกรธอิงฟ้า
เออใช่ใช่ อ่
อืม
เอออิงฟ้าก็จะบอกว่าพูดพูดว่าแบบเออสมมติอิงฟ้าโกรธโกรธพี่
า
เอาพูดสิ
ก็ได้
เออ
เอ้าเครียดติเครียดติอย่างเงี้ย
โอ๊ยอย่ามายุ่งกับกูกูศูนย์
เออ
<laughs>
อะไรประมาณนี้เออ
อุ๊ย ไม่รู้ว่าคุยละ
โอ๊ยตลก
เออเออ
ไม่รู้ว่าพูดอีสานได
เอ้ อ
จะได้พูดตั้งแต่ต้น
อุ้ยขำมาก
ใช่ไหมใช่พูดได้พี่พูดได้
รายการอุ้ย
อ่ะ
อยู่นู่นแบบว่า
ขำ
มันเริ่มมันเป็นการเริ่มต้นของการพูดอีสานคือแต่ความจริงอะหนูพูดกลางไงอยู่ปากช่องเออแล้วพอไป
อ๋อ
อ๋อ
คือครั้งแรกไปแบบโควต้าอะไรเงี้ยก็ตลกนะแบบผู้หญิงหน้าสวยมากห่วยคุยกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออห่วยจะไม่หยังดอกบุญวกบุญไหว้อย่างเงี้ยหนูก็หนูก็ขำอ่ะเออพอไปอยู่นู่นเข้าใจแล้วเก็ตสนุกมาก
อืม อ๋อ แต่ก็ไม่ขำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ปกติแล้วปะ
เออ ก็ปกติก็ปกติ
หรือก็ยังขำอยู่
เฮ้ยไม่แต่คนภาคกลางขำนะคือ
แล้วแต่เป็น
อุ๊ยฉันยังขำเลย
ช่วงแรกที่ ที่เอ็นเอ็นติดเข้ามาแล้วคือแบบว่าจะแบบติดลาวอ่ะ
ตลกตลก อ่า
ติดพูดมาแบบโอ๊ย ขี้เดียดไงเอออะไรคือแบบบางทีก็จะพูดแบบเป็นไม่ไม่ได้แบบลาวลาวจ้ออ่ะก็จะแบบโอ๊ย
เออ อ่า แล้ว
ขี้เดียดอะไรอย่างเงี้ยเขา
อ่า
ฮะฮะ
<laughs> ขี้เดียด
คือเขาไม่ได้ตั้งใจนะ
คืออะไรวะ
อืมรังเกียจ
ขี้เดียดรังเกียจ
อ่ะรังเกียจ
เออรังเกียจ
แบบแบบแบบโอ๊ยอย่ามาขี้เดียดบางทีก็จะแบบ
เนี่ยอืม
เออ
โอ๊ยขี้เดียดเนี่ยอุ้ยแบบ
ประมาณนี้
อืม
ซังอะแกอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยซัง
อ่า
อืม
ซังอะไรเขาก็จะแบบ
ใช่ใช่ใช่
ฮะอะไรนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยคือซังอะมันไม่ใช่
อะไรใช่
อืม
ชังนะ
อืมอืมอืม
อารมณ์แบบ มันจะไม่เชิงเกลียดมันจะเป็นเกลียดเกลียดหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมหน้ามึง
อืม
เออ
โดนกูมากอิงฟ้า
<laughs> น่าไปแล้วเออแล้วมันตลกตรงที่มันเจอเพื่อนต่างจังหวัดเยอะไงพี่อยู่ภาคอีสานน่ะแล้วแบบศรีสะเกษอย่างเงี้ยมันก็พูดตลกอ่ะแบบอย่างอินสตาแกรมอย่างเงี้ยคือเพื่อนอยู่ศรีสะเกษแล้วมันก็รับอัพรูปแล้วก็พูดมึงมึงมาลงรูปมาลงรูปลงอินสตาแกรมอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออลงอินสตาแกรมแบบ คือแบบตลกอ่ะเออ
อินสตาแกรม
แกมเออต้องเสียงสูงมึงมึงมาลงอิน
เออเดี๋ยวกูเล่นบ้าง
ตาแกม
สตาแกรมเอ
เออ
อ มาลงโซเชียลแคม
เฮ้ยคุณ เฮ้ยแกมันไม่ตลกนะเว้ยคือแบบแถวบ้านเรามันก็ปกติ
เออ มาลงโซเชียลแคม
เฮ้ยแบบ
กูขำไม่ไหวแล้ว
เออ
แถวบ้านปกตินะเว้ย
มีอีกไหมมีอีกไหมมีคำอย่างนี้ไหม
เออ เยอะแบบก็คือแบบเขาจะพูดเสียงสูงอ่ะเออมึงมึงมาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเออเออ มาแซมแรมเอออัพ
โอ้
เต็มลำคืออะไรอ่ะ
เออแซมแรมในภาษาอีสานแปลว่าเสนอหน้าเออแบบ
เอาจริงเหรอ
เสนอหน้าออกมาใช่แซมแรมเหมือนแบบโผล่มานิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเสนอหน้าจะแปลว่าแพรแว่เออ
เรียกแซมแรมเหรอ เอ๊ะ อะไรล่ะอะไรล่ะ
แพรแว่เออ
ซอสลอยแซดแรดอ่ะ
ซอดรอดเซตเลดเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆคล้ายๆ <laughs> ซอดรอดเซตเลดซอดเซะซอดเซะ
อ๋
เอ
เข้าไปเออ
อ
อ
แบบว่าเขาเขาเขาทำกันอยู่ก็ไป
สอดเนี่ย
อืม
พูดยุ่งวุ่นวายอะไรอย่าง
เอ
อืม
เงี้ยประมาณ
วิชี
อ
นี้
professional มากคุณผู้ชม
เออ ใช่คำว่า
สนุกนะคุณ
คืออยู่นู่นมันแบบเออมีแบบเปิดเปิดประตูสู่อีสานเปิดตำนานอะไรยี่สิบจังหวัดอะไรเงี้ยตลก
แต่แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงนะจะมันจะอีสาน advance จะฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะมันจะเป็นแบบ
อ่าค่ะ
แรปแบบเรื่องอันนั้นเราฟังไม่รู้
อ๋อไม่รู้
เออได้ปะ
เรื่อง
เลย
advance ได้ปะ
advance ไม่ไม่ได้
advance
ลอง
นะ
ยาก
ดูไหม
เร็วมัน
แต่
ยังไงภาษา
เร็วมากเลย
ฉันตอนเห็นเธอด่าอีป้าเธอก็
อีสาน
advance อยู่
อ่ะก็ advance
มัน
ไม่ไม่
อยู่
อยู่นะ
อันนั้นเราถือว่าฟังออกนะจะเป็นแบบ
จริงเหรอ
อืม
เหมือนอีกภาษาหนึ่งแต่รู้ว่าเป็นอีสาน
ตั้นนั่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 น
อ๋อ
เออ
เฮ้ยเคยดูโฆษณานั้นป้าโฆษณาทำลาบที่แบบชิมเบิงเลยเออ
อีสานเหรอพี่ อ๋อ เออเออ
อันนั้นฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ใช่ใช่มันก็บอกใส่ข้าวคั่วใส่เออใช่ไหมใช่ไหมเออใส่ข้าวคั่วใส่น้ำพริกใส่น้ำอะไรคนคนคนแล้วก็ซิมเบิงเออ
เออเออเออลองดูเรื่องนี้
ประมาณนี้
<laughs>
ซิมซิมซิม
เออคนคนแล้วก็ซิมเบิงเออใ
ซิมเบิง ซิม
เก่ง
ส่ข้าวคั่ว
เบิง
อ่ะ
อุ้ยสนุกอ่ะ
เออซิมเบิงหนูจะชอบชอบแสดงละครด้วยไงอยู่นู่นอะไรเงี้ยชอบชอบแบบเป็นผู้หญิงไทยบ้านแสดงละคร
อืม อืม
ไทยบ้านอีกแล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
งง
คนจะไม่รู้ว่าไทยบ้านคืออะไรไทยบ้านคืออะไรอะอธิบาย
อ่าโอเค ไทยบ้านคือในความรู้สึกหนูมันเป็นเหมือนแบบว่ากลุ่มกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่แบบอยู่ในเอ่อในพื้นที่ที่แบบภาคอีสานนะบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความเป็นความเป็นไทยบ้านแบบว่าเออเป็นบรรยากาศบ้านๆ
ค่ะ อืม อื
สบายๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกไทยบ้านกัน
ม
เออ
ค่ะแบบสบายๆดูไม่ไฮโซ
แล้วมีผู้หญิงคนนึงนางเป็นมิสเรย์แล้วสมัยนั้นน่ะนางก็แต่งตัว
อ่า เออ
แล้วแบบนางก็ใส่เป็นชุดไทย
อ่า
แล้วนางก็เป็นเป็นตอนหนึ่งของซิทคอมที่ทำส่งแล้วแบบแต่งตัวย้อนยุค
อ่า
อ่า
นางก็บอกว่าหน้าไทยไหมหน้าเราไทยหรือยัง
อ่า
ฉันกับพี่อีกคนนึงก็เป็นคนอีสานไทยไทยแล้วก็หันมาไทยบ้าน
อืม
<laughs> นางก็ไม่เข้าใจว่าโดนด่า
<laughs> เออ โดนด่า
แต่นางสวยนะเ
นางเป็นมิสเร
อืม
ดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเอารูปมาให้ดู
ย์ เออเอารูปมาเฉยๆนะ
โอเคค่ะ
ตัวไม่ต้องมาพูดไม่รู้เรื่องนะคะ
<laughs>
แรงว่าเพื่อน
อ่านะคะ
เออ
อิงฟ้าเอาจริงๆขออยู่กับเราอีกเทปนึงได้ไหม
อ่าอีกเทปหนึ่ง
เออ
เอาสิเอาเอาเอา
<laughs> จะคิดอะไรหนักหนาวะ
ให้หนูคือไม่นี่นี่เป็นคนที่อยู่แล้วแบบ
เออ ให้หนูทำอะไรก็ทำเออ
เงียบแล้วจะตลกนะอยู่กันนะจะมีจังหวะเงียบแล้วตลก
อืมขำ
อีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นภาษาอีสาน
อืม
เดี๋ยวเวลาจะหมดแป๊บเดียวเดี๋ยวยกย่อไปข้างหน้าเลย
นะ โอเค ได้ได้ได้เราเริ่มพูดถึงเรื่องภาษากัน
อ่า
เดี๋ยวโปรยไว้หลังครั้งหน้าอยาก
ต่อ
เออ
ทำอะไรบ้าง
ข้างหน้าทำอะไรดี
อยากทำอะไรออกทีวีที่ยังไม่เคยทำบ้างบอกพี่
แต่งหน้าไหม
ได้
เออ
อิงฟ้าจะสอนแต่งหน้าสวยใสสไตล์
ไทยบ้าน <laughs> สไตล์ไทยบ้าน
อ่า เราจะไม่ได้รู้ว่าชีตลกแค่ไหนแล้วอะไรอีกอยากทำอะไรอีก
เอ อ อยากทำอะไรอีกก็แบบว่าร้องเพลงอะไรอย่างงี้ป้าเต้นอย่างงี้ป้า
ฉันเห็นเธอสันทนาการมันเพลงอะไรนะ
ซุมบาซ่าอ่า
ซุมบาซ่ามันมาก
ใช่ใช่ชอบเพลงซุมบาซ่า
รู้จักปะ
ร้องไง
เออเป็นออฟฟอร์สปิริต
เออไม่รู้จักฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่ฉันเห็นมันร้อง
เออไม่ไม่ไม่แต่ถ้าถ้าถ้าได้ยินเนื้ออาจจะ
เออ
มันมากเป็นเพลงสันทนาการ
แบบรู้จัก รอรอเออ
ใช่
เฉพาะหรือเปล่าของสารคามหรือเปล่า
มามา
ก็มันเป็นของสาขาเลยพี่คือรุ่นพี่สอน
สอสาขาก็คือเล็กกว่าในมหานั้น
ใช่ใช่หนูยังไม่เอาไปเผยแพร่เพราะมันยาวแล้วมันเหนื่อย
แต่
<laughs> เพลง
อ๋อ
เธอเต้นทุกครั้งมันมากเลยอ่ะ
มันยาวแต่มันสนุกใช่ใช่
โอเคได้ได้ได้เอางี้ ใครอยากดูเมื่อกี้นะคะ น้องอิงฟ้าทะเลาะกับแม่บ้านนะคะเข้ามาดูในนี้เลยนะคะ
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะคะ ไม่ใช่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม เบอร์ละ ช่วยดิ ช่วยดิ
ยูทูบ ดอท คอม สแลช vlikechannel นะคะ
YouTube เออ
เพราะว่าสามารถดูรีรันได้
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูน้องอิงฟ้าด่าอีป้าหอที่โกงค่าหอกูนะคะ ย้อนกลับไปสองเทปนะคะ
ได
เออ
เพราะอีนี่เป็นต้น้กำเนิดของคำว่าการขีดรถและเขียนว่า I love you
อ่า
นะนะคะ โอเค
<laughs> หรือว่าจะมาคอมเมนต์กันได้ว่าน้องอิงฟ้าตลกมากอยากรับไปออกงาน
อ่
ค่ะ
สัตว์โลกอะไรอย่างเงี้ย
า
เออได้
<laughs> โชว์ของ
Facebook
นะคะ
แปลกอะไรอย่างงี้
โอเค
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช vlikechannel นะคะ ยินดีต้อนรับเลยทุกคนไม่ว่าจะชมติด่าอะไรยินดีเลยมากันเยอะๆหรือว่าจะแนะนำแขกรับเชิญให้เราก็ได้ค่ะคุณ
อ่า
ได้ค่ะ และนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ กับดิฉันนะคะ ผู้หญิงพันหายากที่ชื่อว่าออมค่ะ
และดิฉันเต้เต้กระเทยที่ไม่สวยแต่อร่อยค่ะ และแขกรับเชิญที่น่ารักของดิฉันน้อง อิงฟ้ามหาเหวปรบมือค่ะ
นะคะ และพบกับเราสามคนได้ในเทปหน้านะคะ
ในรายการเมามัน
เมามัน
สนั่นจออ่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนั่นจอ
เต้นหน่อยดิ ซ้อมใหญ่ให้คุณผู้ชมแบบติดตามไปเทปหน้ายื่น
ซ้อมใหญ่ด้วยเหรอ
ไป
ถอดรองเท้าได้ไหม
มาละไม่ต้องถอดเต้นเลยเดี๋ยวเวลาหมดอ่ะ
<laughs> เฮ้
อ่ะเฮ้
เฮ้
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้อ่ะเฮ้เฮ้ ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
เออดีดีดี